ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่ศูนย์บริหารจัดการน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เพื่อรับแจ้งเหตุนะคะ พร้อมกับรับบริจาคสิ่งของบูรณาการความร่วมมือร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 35 และก็กองพันทหารม้าที่ 12 กองพลทหารม้าที่ 1 ในเรื่องของการจัดกำลังพลกว่า100 นายค่ะ ในการเร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยอย่างทั่วถึงนะคะสำหรับน้ำยมเองเนี่ยที่ไหลผ่านตัวเมืองแพร่จะไหลลงสู่พื้นที่อำเภอสูงเม่น เด่นชัย ลอง แล้วก็อำเภอวังชิ้น ซึ่งทางจังหวัดเนี่ยก็มีการประกาศเตือนนะคะ คุณผู้ชมดูจากภาพน้ำค่อนข้างที่จะไหลเยอะแรงแล้วก็เชี่ยวนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้ทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นค่อนข้างที่อย่างที่บอกไปนะคะ เดือดร้อนหนักแล้วก็เป็นวงกว้าง ทางจังหวัดเนี่ยมีการประกาศเตือนค่ะในพื้นที่ลุ่มต่ำให้เตรียมรับสถานการณ์น้ำยมเอ่อล้นตลิ่งเนี่ยตอนนี้ประกาศเตือน 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับเหตุอุทกภัยของจังหวัดแพร่มีพื้นที่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นเนี่ย 4 อำเภอ 18 ตำบล 65 หมู่บ้าน มีประชาชนเดือดร้อนกว่า 100 หลังคาเรือน